สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนซองคือเก่าคุณพ่อคุณแม่ หลังจากคลิปที่ผ่านมาเนาะเซียนซองกะได้ลงแนวทางตัวเลขนะคะ ของเจ๊ใหญ่สั่งออกไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ผู้ใดที่รอคอยอยู่กะ อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแน่สั่งออกมาแล้วคุณพ่อคุณแม่งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนี้นะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองกะยังมีแนวทางดีๆมาฝากอีกคือเก่าเนาะคลิปนี้นะคะเซียนซองจะพา เอฟ ซี นะคะมาตามแนวทางตัวเลขจากอาจารย์ไข่ค่ะ ได้ยินว่าปู่มาย่ำว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ ต้องเป็นโตนี่เลยเออฟันธงอัดนักโหลดว่าสั่นเด้เอาจังใดสิพา เอฟ ซี นะคะไปฟังบทสัมภาษณ์ของอาจารย์ไข่เนาะว่าปู่มาเนี่ยมาเว้าว่าจังใดแล้วให้เน้นโตใด จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีแนวทางดีๆ จะได้บ่พลาดกันเนาะไปะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาไปฟังบทสัมภาษณ์ของอ.ไข่พร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการตอนบ่ายครับอาจารย์ครับ
อ้าวเจริญพรคนมีโชค บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง
ว่าจังไดครับอาจารย์คือเรียกตัวอย่างเร่งด่วนคักแท้มีหยังเกิดขึ้น
มีย้ำเพิ่นมาย้ำแล้วเอาไปเลยไปตัดพากันจัดเลย เรียบร้อยแล้ว
เข้าเข้าเรื่องเลยบ่ครับอาจารย์
เขาเรื่องเลยนี่บ่ต้องอ้วอ้อมบ่ต้องอ้อมค้อม บ่อยากดีหลายบ่
<laughs> พระอาจารย์ครับก่อนหน้านี้มีคุณแม่
ฮะ
เอฟ ซี ท่านหนึ่งโทรมาโอ้ยมักพระอาจารย์ว่าคนมีโชคว่าซั่นแต่ว่าฝากบอกพระอาจารย์แหน่เด้ออย่าอ้อมไกลหลายว่าซั่น <laughs>
บ่ได้อ้อมไก่ดิ กันสิเปื่อยกันมากก็มาเอามันคือเอาดิมันคือมาเอาจ้างเดียวตัว
ครับ
นั่นแหละ
อ๋อ
แต่ว่ามื้อนี้ เอาเลยบ่ต้องอ้อมค้อม
เขาเขาเรื่องเลยบ่ต้องอ้อมค้อม
เอาเรื่องเลย
ปู่มาอีกบ่ครับอาจารย์
มามาแล้วมาแล้วพอบอกว่ามาย้ำก่อนสิไป
โอ้ย คือย่ำคักย่ำแน่แต่งวดนี้เนาะหลังจากเอาไข่กับกุ้งมาโยนให้พร้อมๆกันเลยไข่นี่แตกเอ้ย
บ่แตกบ่แตกบ่แตก
ไข่แตกบ่ครับอาจารย์บ่แตกเนาะไข่บ่แตกครับโยนมาแต่ว่าบ่แตกไข่กับกุ้งล่าสุดนะ
โอเค นั่นแหละ เรียกอยู่น้ำมันนั่นแหละแบบพากันไปซื้อรถ
ปู่ว่าเมื่อคืนนี่
อืมจำนั่น
เอ้า
บ่โดนบ่จอดพอบอกมาให้มันเน้นให้เท่านั้นก็พอจบเลยว่าซั่น
นี่ครั้งที่สองนี่ครับถ้าที่ที่ปู่บอกว่าจังซี่
อืม
รอบ
นั่นแหละ
รอบที่แล้วปู่บอกว่าเลขอยู่น้ำมันล่ะ
อืม
ให้มันไปจุดธูปก่อนเที่ยง
อืม นั่นแหละ จำนั่นแหละบ่มาบอกบ่มาลีลาหลาย
เมื่อคืนมาย้ำคำเดียวเลย
บ่ อืม
เลขอยู่น้ำมันล่ะไปซื้อรถ
อืม
อยู่น้ำผมบ่ครับ
อยู่น้ำบ่เกียบนอนนี่เนาะเกียบนอนนี่เกียบเบิดอยู่อยู่น้ำแมวตัวใดนั่น
<laughs> พระอาจารย์คือว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้ปู่คือบอกแบบนั้นเนาะ ก็มันก็ต้องอยู่นำผมอยู่แล้วเพราะว่าผมจดใส่สมุดเนาะ
โอ้ย
อืม
นั่นน่ะอืมจำนั้นน่ะเพิ่นบอกสำหรับเขาไปแล้วดิ
เอามาบอกมาสั่งความประโยคเดียว
เออมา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 บอกแล้วก็ไปแล้วดิบ่ได้มาอย่างนั้นดิ มาก็คือก็คือยังบอกว่ามากันสิมาเน้นก็มาเน้นให้แน่น่ะ
ครับ นี่คือมาเน้นแล้ว
มันเน้นน่ะเออ เลขอยู่น้ำมันนั่นน่ะ
ครับ
จบไปอลอด
เออ ผมคือ คิดหนักแท้เนาะบาดนี้ เอฟ ซี เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะเลขอยู่นำคนมีโชคนี่มันสิตัวใดล่ะบาดที่นี่
เพิ่นสั่งหยังนะซั่นน่ะ
สั่งให้ไปจุดธูปครับ
อืม
เท่านั้นเองครับ
อืมกับกับอันนั้นอีกเนี่ย ที่ว่าได้มื้อวาน
โอ้เลขเก็บได้เห็นบ่ครับ
อืมก็สิแม่นเท่านั้นตัวมันมีสองอย่างเท่านั้นนี่เหรอ
สิเกี่ยวกับเลขเก็บได้บ่เนาะครับอาจารย์
เอาจักแล้ว
แต่พูดถึงเลขเก็บได้ก็คือเลขอยู่ในกรอบของปูนี่ล่ะที่เป็นเลขเก็บได้ก็ได้
อืม
นะครับ อืม
ก็มีส่ำนั้นน่ะที่ เพิ่นบอกมื้อนั้นว่าไงนะบอกเลขน้ำมันแม่นบ่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดหยัง
บอกให้ไปจุดธูปก่อนเที่ยง
อืม
ครับ คือจริงๆปู่บอกว่ามันอยู่ในกรอบครับ
อืม
แต่ว่าพอจุดธูปออกมาแล้วตัวที่อยู่ในกรอบนั้นมีแค่ตัวเดียวคือเลขหกครับ
อืม
แต่ว่าเลขห้ากับเลขหนึ่งมันบ่อยู่ในกรอบมันมันออกนอกกรอบไปแล้ว
อืม
นะครับ
มันก็สิเหลือตัวเดียวตัว
หกตัวเดียวครับอาจารย์
ที่เหลือที่คนมีโชคเอาเลขเข้ามาในวัดนี่มีจักตัว
บ่ได้เอาเขาเขาบ่ได้เอาเขามาผมเก็บได้อยู่ใต้
ที่มาได้นะ ก็นั่นน่ะมันก็อยู่ในวัดก็อยู่ในบริเวณวัดนี่มันก็ไม่เท่านั้นตัว หนึ่งเพิ่นบอกว่าจุดธูป
ครับ
แต่บ่เข้าในกรอบ
ครับ
แต่เพิ่นว่าอยู่ในกรอบ แม่นบ่
ครับผม
เออนั่นน่ะ ที่จริงถ้าคนมีโชคบ่ตัวนั้นมาเพิ่นก็สิบ่สิบ่เป็นหยังนี่น่ะ อันตัวเมื่อวานน่ะ
ที่ไปได้อยู่เงาต้น มั่นป่า
อืม
อ๋อ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาบอกแล้วภาษาไทยเขาเรียกว่าต้นกันเกลา
อืม
ต้นกันเกลาครับอาจารย์
อืม นั่นน่ะ บัดนี้เรื่องมันอยู่ในกรอบหมดบ่บัดนี้
ที่ผมเก็บได้อยู่ในกรอบหมดทุกตัว
อืมเป็นจังซี่ที่ที่เห็นตะกี้คือบอกขึ้นมา คือว่าเห็นเที่ยนึงแล้ว
มันบังเอิญผมไปจอดรถ
ก็นั่นล่ะบัดบังเอิญตะกี้คือบ่ถือซั่นดอก
ตะกี้บ่ไปจอดรถใต้หม้องหันจักเทื่อบ่ฮู้ว่าจั่งใดคือกันพอดีเห็นอันเพิ่นอันกำลังลงวัดแม่นบ่ ผมก็เลยขี่รถเข้าไปไปไปก็เลยมันมี ทุกทุกทุกรอบผมจะมาต่อจอดใต้ร่มบักม่วงแม่นบ่ครับ
อืม
มานี่ เห็นลงวัดอยู่หันผมก็เลย
อืม
ขี่ขี่รถปึ๊บเข้าไปเสร็จปึ๊บโอ้ยมันมีร่มอยู่หันผมเลยถอยไปจอดพอลงรถปุ๊บสายตาก็เลยเหลือบไปเห็น
อืม อืม
นะครับตอนแรกตอนนั้นคือบ่ต้องบ่ได้เตะใจหยังผมเปิดขึ้นมาเบิ่งปุ๊บผมก็ทิ้งไว้คือเก่า
อืม บัดรู้ว่าคือเอะบัด
ปู่เอาไข่กับกุ้งมาให้ ก็เลยคิดพ้อครับ
อืมนั่นน่ะก็นั่นน่ะ โลด
ก็เลยคิดพ้อก็เลยไปเก็บขึ้นมาให้พระอาจารย์เบิ่ง
อืม
อืม
อย่าไปคิดหลาย
เดี๋ยวเด้อพระอาจารย์ครับปู่บอกว่าอย่าให้มันชั่วหลาย
อืม
อย่าให้มันโง่หลาย
อืม เพราะว่าสัวเดี๋ยวมันโง่
อย่าให้มันโง่หลาย คนมีโชคอย่าให้มันโง่หลาย เพราะว่าปู่ให้มากบ่ได้นำปู่ ถ้าพระอาจารย์บ่บังคับซื้อคือบ่ได้ นำปู่ นะครับเท่าที่ผ่านๆมาน้อยนักน้อยหนาที่จะได้กับปู่ ตอนนี้คือปู่ว่าแล้วอย่าให้มันชั่วหลาย
เดี๋ยวมันโง่หลาย
คนมีโชคนะเอออย่าให้มันโง่หลายคนมีโชคนะอย่าให้มันโง่หลาย
ที่จริงแต่คนไปโชคไม่อยู่นี่คนไปโชคมันน่าจะได้บ้านจักสิบหลังแล้ว
<laughs> อันนี้เป็นเลขเก็บได้เด้อครับผมแต่ว่ากะ มันมีสามตัวนั่นแหละที่อยู่ในกรอบหมดเลยครับในกรอบของเลขปู่นะครับแล้วก็ตรงกับ ที่ปู่เอามาให้คือไข่กับกุ้ง
อืม
นะครับไข่กับกุ้ง
อืม เขียนไม้รถบัดนี้เขียนตัวนั้นน่ะ ตัวมันตรงกันนั่นน่ะเอาตัวนั้นออกหมด มันหลายแต่ที่ตัวมันย้ำมันน่ะ
เอาตัวปูย่ำๆหนึ่งบ่ครับ
เออตายรถเขียนหน้าไม้รถ
เขียนหน้าใหม่ เดี๋ยวครับอาจารย์
นี่มันคาใจอยู่ดิ
มันมันวาดรูปในกรอบนี่ผมวาดบ่บ่เป็นนี่แล้วครับ
เอาก็วาดเอาตัวเขียนเอาตัวมันเขียนแล้วเพิ่นรู้จักว่ามันเป็นลักษณะใดก็เขียนตัวรถตัว
อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งมานี่คนมีโชคสิวาดลองเบิ่งครับ
อืม
อ้าวบาดนี่
อืมเข้าใจไหมบัดนี้
<laughs>
อย่าปึกอย่าโง่
วาดแล้วแล้วครับอาจารย์เขียนแล้วแล้วเนาะ
อืม
อ่ะครับบทสรุป นะครับบทสรุปครับ เริ่มแรกเริ่มเดิมทีเลยนะครับเนาะก็คือ เลขในกรอบที่ปู่ให้มาปู่บอกว่าอยู่ในนี่หมดนะครับเลขอยู่ในกรอบนั่นจะมีอยู่ห้าโตครับมีหกมีเก้ามีสามมีเจ็ดแล้วก็มีศูนย์ครับ หลังจากนั้นปู่บอกว่าเลขอยู่นำมันนั่นแหละ
อืม
ให้มันไปจุดธูปก่อนเที่ยง
อืม
นะครับ เอฟ ซี บางท่านคอมเมนต์ว่าแอดเอ้ยก่อนเที่ยงกะ สิบเอ็ดจุดห้าเก้า หันตัวเหรอวะ นะครับ
แล้วแต่คนจะตีอันนี้
ครับบานี้จุดธูปออกมานะครับคนมีโชคก็เลยไปจุดธูปได้หกห้าหนึ่งนะครับหกห้าหนึ่งเป็นเลขธูป เอฟ ซี มองว่า หนึ่งห้าเก้ากับหกห้าหนึ่งเป็นตัวเดียวกันครับอาจารย์
อืม
นะครับ บานี้ ปู่มาเขียนให้คือหกเจ็ดสามกับศูนย์สามตัวนั้นเป็นตัวที่ปู่มาเขียนให้พระอาจารย์
อืม อืมแต่เห็นว่าเลขกันสัญจรมันสิบ่ตายตัวมันสิบ่นิ่งนะ
ครับบาทนี้แต่เลขสาม <coughs> เลขสามนั่นหางมันยาวเกือบจะชิดกันนะครับเกือบจะชิดกันกับบ่ฮู้ว่าสิเป็นปริศนาอีหยังหรือเปล่านะครับหกเจ็ดสามถ้าเบิ่งบ่ดีก็สิมองเป็นหกเจ็ดแปดหรือว่าศูนย์แปดนะครับอันนี้ก็สิเป็นปริศนาของปู่หรือเปล่าก็บ่ฮู้ครับลองพิจารณาเบิ่งนะครับเนาะบัดนี้หลังจากนั้นปู่เอาไข่กับกุ้งมาให้ที่ว่าพระอาจารย์ตีเป็นศูนย์เก้าเจ็ดครับแต่ว่าที่คนมาแสดงให้พระอาจารย์เบิ่งอะตรงนั้นที่ผมว่ามันแปลกที่สุดครับมาเข้าแถวเราก็ดึงจับเอาตั้งแถวอ่าเอาออกมาอ่าเอากุ้งออกมาพูละโตนะครับ เอฟ ซี ถามว่ากุ้งใหญ่หรือกุ้งน้อยแอดนะครับกุ้งตัวใหญ่อยู่ครับว่ามันกุ้งฝอยครับผมนะครับแล้วบอกว่าเดินเก้าถอยหกนะครับตั้งแถวแล้วแล้วเอากุ้งออกมาแล้วเดินเก้าถอยหกเดินหกถอยเก้าเดินเก้าถอยเก้าเดินหกถอยหกเว้าอยู่แบบนี้กับบ่ฮู้ว่าจะหมายความว่าจังไหนคือกันนะครับส่วนคนมีโชคนั้นมักหกเก้าตั้งแต่ที่แรกแล้วล่ะครับมานี่หลังจากที่ปู่เอาไข่กับกุ้งมาให้พระอาจารย์ตีเป็นศูนย์เก้าเจ็ดครับศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เจ็ดอยู่ประมาณนี้นะครับพระอาจารย์ตี
มันพอมันอยู่ในกรอบอยู่แล้วนะ
ครับเพราะว่าเป็นเลขในกรอบพระอาจารย์ก็ได้ตีเป็นตัวนี้ก็เลยให้เขียนไว้นำนะครับนี่คืออาจารย์ไข่มองว่าศูนย์เก้าเจ็ดมานี่ล่าสุดปู่มาย้ำอีกว่าเลขอยู่น้ำมันนั่นแหละอย่าให้มันซัวหลายเอ้ยอย่าให้มันโง่
อย่ามันโง่หลาย
อย่าให้อย่าให้มันโง่หลายเลขอยู่น้ำมันอย่าให้มันโง่หลายเลขถ้าอยู่กับแอดมันก็จะมีแค่เลขถูกกับเลขที่แอดเก็บได้ครับเลขเก็บได้ก็คือหกศูนย์เก้าโอ้ยแปดศูนย์นั่นเองครับอาจารย์ลืมแปดศูนย์
แต่เฮ็ดหยังมันอยู่ในกรอบ
แต่ว่ามันอยู่ในกรอบแปดศูนย์
เพิ่นเก็บเพิ่นเน้นบ่ซั่นเพิ่นว่าอยู่ในกรอบ
อยู่ในกรอบเขียนไว้จักหน่อยป่ะเนาะแปดศูนย์
ก็แล้วแต่คนมีโชคแล้ว
เอาบ่เขียนได้ครับคนมีโชคไม่เขียนแต่ว่า
ใครอยากจับก็จับจังซี่
ครับเอฟ ซี ท่านใดมักจะจับกระจับสำหรับเลขแปดศูนย์ที่ว่ามันอยู่ในกระดาษใบที่แอดเก็บได้นะครับแปดอ่าหกศูนย์เก้ากับแปด ศูนย์ ปู่ย้ำให้เรียบร้อยแล้วก่อนที่พระอาจารย์จะเดินทางไปนครพนมนะครับหลังจากที่ สองสาม วันก่อนนะครับพระอาจารย์บอกอธิษฐานบอกปู่นะครับเราจมปากจมคำให้มาเน้นมาย้ำก่อนที่จะไปนครพนมเพราะว่าพระอาจารย์เดินทางกะไปรอบนี้นะครับสี่วัน
ข้ามาบ่ทัน
ฮะ ขับเพื่อกลับมาบ่ทันนะเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าห้ามโทรไปมาสั่น
อืม
นะครับห้ามโทรไปนะครับคนมีโชคกับสิบ่โทรเด็ดขาดเลยนะครับแต่ว่าสิส่งข้อความไปเอาครับผม <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวจะส่งข้อความไปเอาเนาะก็สิส่งไปถาม ถ้าได้จังใดก็สิเอามาเว้าสู่ฟังอยู่ดอกครับ
ก็อันมาเนี่ยบ่บ่บ่หน้าดอก
ปู่มาย้ำแล้วแม่นบ่ครับ
อืม
ปู่บ่น่าจะตามไปพุ่นดอกนะครับอาจารย์เนาะ
บ่บ่ไป
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ปู่เน้นย้ำเลยคืออยู่ในกรอบนั่นแหละกับเลขอยู่น้ำมันนะครับนี่คือสิ่งที่ปู่เน้นย้ำให้
ครับ
ไปพิจารณา
ครับนอกจากว่าอาจารย์มาท่าน
ครับ
อืม
พระอาจารย์มากะวันที่ยี่สิบ
คือว่ามาที่ยี่สิบเก้า
ครับ
มันออกที่หนึ่งมันบ่ยังบ่เช้ายังโอเคอยู่จังซี่นะ
ครับ
อันนั้นคือสิมาตอกย้ำได้บาดนึงเลยนะ
ครับเลข
อันนี้บอกคนมาย้ำไว้ย้ำไว้แล้วแล้วให้บัดนี้เช่นสมมุติว่าพระอาจารย์มาท่านนี่มันคือถือว่ามันเน้นเอาเลยบาดนี้
ครับ
เน้นในนี่ละ
ผมว่างวดนี้เป็นเลขสัญจรเนาะพระอาจารย์ครับ
อืม
คิดว่าถ้าเขียนที่ที่เขียนอยู่ในสมุดนี่ยังบ่ถูกต้องหรืออาจจะยังมีความสงสัยกันอยู่จังซี่ผมคิดว่าปู่น่าจะไม่ย้ำคือทุกๆรอบอยู่ที่ครับอาจารย์มาแบบให้เป็นโตคือรอบนั้นเอาไข่มาให้ห้า
สามพันห้าร้อยแปดฟอง
สามพันห้าร้อยแปดฟองนะครับงวดที่มันออกแปดศูนย์ห้ากับแปดศูนย์นะครับแล้วก็งวดที่มันออกสามตัวแตกอีกงวดนั่นที่มันออกเก้าหนึ่งล่างแล้วก็ออกเก้าศูนย์เจ็ดบนงวดนั้นงวดนั้นปู่มาย้ำว่ามันอยู่ในนี่เหมือนหรือเปล่าครับอาจารย์ถ้าผมจำบ่ผิด
มันก็มันอยู่ในนี่เหมือนแต่ว่ามันออกที่อยู่ในหันสามตัวที่ผีหัวหลอนมาเฮ็ดนะ
ครับทั้งอ่าทั้งสองทั้งสองตัวล่างทั้งสามตัวบนอยู่ในหันหมดนะครับผมว่าปูปูน่าสิมามาย้ำโค้งสุดท้ายให้อยู่ดอกครับอาจารย์
อืม มาถ้าถ้าสิมาอยู่ถ้าถ้าพระอาจารย์มาท่านน่ะถ้าพระอาจารย์มาบ่ท่านอันนี้คือว่าบอกคนว่าข้ามาบ่ท่านจริงๆนะ
ครับ ครับ
มาบ่ท่านก็คือนั่นโลด
นี่ล่ะคือเป็นคลิปสุดท้ายของงวดนี้ถ้าพระอาจารย์กลับมาบ่ทันนะครับเพราะว่าจะกลับมาเนี่ยตามแผนคือวันที่ยี่สิบเก้า
อืม ยี่สิบแปดตอนเย็น
โอ้ยี่สิบแปดตอนเย็นป่ะครับ
อืม
อ๋ออ๋อยี่สิบแปดตอนเย็นครับเนาะยี่สิบแปดตอนเย็นเพื่อพระมหาพาพระอาจารย์ไปต่อ
อืม นั่นคือกัน
ไป
อันนั้นนี่คือกันไว้
ครับผม
ก็คือจริงสิบ่มีหยังเปลี่ยนจากตัวนี้นะ
ครับ บัดนี้กะ
ให้ให้มาเบิ่งวันที่ยี่สิบแปดว่าพระอาจารย์ฮอดวัดบ่ เท่านั้นโทรไม่รับไม่อะไรนะครับพาไปออกมาดูคือไม่เห็นเลย
ครับ ครับ
นะ
อ๋อ ปิดการสื่อสารทุกช่องทาง
อืม
<laughs> นะครับ เอาบาดนี้กะเห็นตัวเลขที่เขียนออกมาแล้วครับผม
อืม
อ่า เอฟซี
เดี๋ยวนี้เพิ่นย้ำว่าจังได
ฮะ
เพิ่นย้ำว่าจังได
เลขอยู่น้ำมัน
เออ
กับเลขอยู่ในกรอบ
อืม
ครับ ที่ปูย้ำ
อันล่ะให้ เอฟ ซี ไปจับเอาที่เลข ที่คนมีโชค
ครับ
นั่นน่ะเน้นๆตัวของคนมีโชค ที่คนมีโชคไปจุดธูปหนึ่งได้เห็นบ่
ครับ
กับได้กระดาษมาเห็นบ่นั่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นว่าเลขมันอยู่น้ำมัน ตัวจุ่มที่พระอาจารย์นี่คือที่พระอาจารย์ ตีตามที่เพิ่นเอาไข่มาให้กับอันนั้นนะ ก็เลยตีเป็นศูนย์เก้าเจ็ดนะ
กับ กับ
กับปูเขียนนั่นที่แรกนะแต่ปากเพิ่นเพิ่นเขียนนะแต่ว่าว่าเป็นคือว่าเลขอยู่น้ำมัน
ครับ ครับ
นั่นน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นว่าหลายเที่ยวนี่เพิ่นว่าสองเที่ยวสองเที่ยวนี่
ครับ
นั่นน่ะมาตอนที่แรกคุณน่ะ
ครับ
อืม
บอกแต่ว่าเลขอยู่น้ำมัน
อืม
นะครับ เอาบาดนี้เบิ่ง แล้วเห็นตัวเลขที่เขียนแล้วมักตัวใดเนาะครับเนาะกะลองคอมเมนต์มาบอกแอดเบิ่งดู นะครับ หรือแบ่งปันกันนะครับ เสียงส่วนใหญ่จะเป็นตัวไหนนะครับ ระหว่าง หกศูนย์เก้า หกห้าหนึ่ง
เน้นเฉพาะคนมีโชค
หกเจ็ดสาม แล้วก็ ศูนย์เก้าเจ็ด
บ่เน้นเด็กเฉพาะคนมีโชค ที่คนมีโชคได้มา
ครับ
เพราะเพราะว่าผู้บอกว่ามีน้ำมันนั่นน่ะ มีน้ำมันนั่นน่ะนั่นนะ
ครับ
มีน้ำมันกันบักถอยเก้าหกเก้ามันก็อยู่หันอย่างนี้นี่ แม่นบ่ล่ะ
เป็นตัวที่คนไม่โชคมักที่สุดคือหกเก้าเก้าหก
เออนั่นน่ะ อืมนั่นน่ะ
นะครับ หรือว่าสิมาออกตัวนี้บ่ออกตัวมักนี่บ่
เอา จะขึ้นอยู่กับอันนั้นจะยังไง
ครับมักตั้งแต่ ที่แรกเลยครับเลขหกเก้าเก้าหกนะครับมักตั้งแต่ อ่า ก่อนที่ที่ปู่จะมาเขียน นะครับ
เพราะว่าสูตรก็ไม่โจกแกจังสันก็เลยมักแห้ง
แมนครับเฮ็ดได้เก้าหก ก็เลยมักนะครับพอมาเห็นปู่เขียนให้แล้วตึ๊บโหลดครับอาจารย์
อืม แต่คนมันนั่นจังว่าเพิ่นบอกว่ายังโง่คักโง่แน่อะไรตัว
<laughs>
ขนาดฝันได้สี่สามสามสี่ก็มันยังบ่ไม่มันนี่โง่บ่ซั่นน่ะ บัดนี้เจ้าของฝันได้สามสี่มันตรงกับเลขเลขกรอบอีกบัดนี้
ครับ
อันก็ยังบ่เอาอยู่เนี่ยอันอันเอฟญาติโยมทั้งหลายพวกมันเสียพระอาจารย์ว่าในคันว่าบ่โง่น่ะมันก็โง่อีหลีนี่บัดนี้แม่นบ่ล่ะ
พระอาจารย์ก็อาจสิเอิ้นอย่างอื่นก็ได้ครับอาจสิเอิ้นว่าคิดไม่ถึงก็ได้
บ่บ่ต้องคิดว่าถึงดอก
เอาโง่รถบ่ครับ
โง่โลดเพิ่นว่าเพิ่นพาว่า
<laughs> อ๋อ
เอ้าเจ้าของมามาเด็กๆกัน ผมฝันเห็นอีมีนพิทยา อายุสามสิบสี่ปีคนเฮาถ้ามันเอะใจโอ้ในกรอบของปู่ก็มีสี่สามนี่หว่าสามสี่นี่นั่น
มันบ่มัก
เห็นบ่
มันบ่มัก
กันย้อนมันบ่มักนี่มันโง่ก็ยังว่าเขาว่าน่ะ
ครับ บ่แม่นแค่อายุสามสิบสี่ที่พระอาจารย์ยังย่างขึ้นไปบ้านหลังเลขบ้านเลขที่สามอีกผู้ผู้ยิ่งกับสี่
ก็นั่นน่ะ เห็นบ่ซั่นนั่นน่ะ
บ้านเลขที่กับสามกับสี่สาม
นั่นน่ะ
ตรงตรงมึงดู
ที่จริงกันว่าลักษณะมันจะบ่มาเว้านี่เพราะว่าในกรอบมันก็มีสี่สามกันแล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
บัดนี้ไปตรงกับของเจียนขายอีกบัดนี้เอา
ครับ
มึงรู้สามตรงพุ่นก็ยังไง
อืม
โอ้ยคันว่ามันพานี่บ่อยากดึบลิ้นนี่
<laughs> อาจารย์ใจเย็นครับ <laughs> เอานะครับกะสรุปตามนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวจังไรก็รอวันที่ยี่สิบเก้าว่าพระอาจารย์จะกลับมาทันหรือบ่ทันนะครับ ถ้าไม่ทันก็คลิปนี้ กะสรุปตามนี้เลยนะครับ
ตามนี้เลย
ครับคลิปนี้ก็สรุปตามนี้เลย นะครับ แต่ว่าถ้าพระอาจารย์มาท่านปูมา
มันก็
ย่ำให้เป็นโต
มันก็นี่อยู่ในนี่คือเก่าหั่นล่ะ
วง กะสิมาวง
อืม
ครับเพราะว่างวดนี้
ก็แค่แค่สิมันเน้นซื่อว่าตัวใดเป็นตัวใดซื่อ
งวดนี้งวดนี้บ่ทันได้วงจักโตเด้ครับอาจารย์
อืมอืม
นะครับให้เลือกให้ให้ เอฟ ซี เพิ่นเลือกจับเอา
อืม
นะครับ เดี๋ยวถ้าจังไดวันที่ยี่สิบเก้าถ้ามาทันกะค่อยสิมาวงอีกรอบนึงเด้อครับผม อ่ะมานี่ก็ ซ้ำนี่บ่ครับอาจารย์
เดี๋ยวเฮ็ดหยังอีกเฮ็ดหยังอีกครับเอาซ้ำนี่นะ
ครับผมเอาขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
เอาสาธุสาธุ